สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะ สาวสกลจะพามาตามตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์สายเขมรเนาะค่ะ ในโค้งสุดท้ายในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศ2565เนาะค่ะ มาเบิ่งมาชมไปน้ำสาวสกลเด้อค่ะว่า พระอาจารย์สายเขมรจะเน้นจะย้ำให้เป็นตัวใดเนาะค่ะ หรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่เนาะค่ะ ในโค้งสุดท้ายนี้เนาะค่ะ มารับชมรับฟังไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ปูจะย่ำตัวใดครับจะเน้นตัวใดนี่แหละครับผม
อ่ะคุยกันแล้วเอาตัวนี้ไปไปเบิ่งนำเนาะ
ครับปู
นี่แหละก็ยังยืนยันอยู่คือเก่านั่นแหละอยู่ในช่องตารางสี่เหลี่ยมคือเก่าบ่ไปใส่มาใส่ดอก
ครับ ครับปู
เออมันก็อยู่ในนี่ละอยู่นำหมู่นี่ล่ะเนี่ยอยู่นำหมู่นี่ล่ะสิไปใส่ก็
ครับ
ค่ะ
ยืนยันตัวเก่าตั้งแต่คลิปแรกจนฮอดคลิปสุดท้าย
ครับปู
แต่ว่ากับปู่ก็มีปู่ก็สิย้ำให้อยู่
จะย่ำอยุ่บ่ปู
อืมปู่สิฟันโค้งสุดท้ายให้อยู่
ครับ
อืมโอ้
นิมิตดีปะปู
นิมิตดีอยู่คันนิมิต
นิมิตดี
นิมิตเห็น เอาบ่ใช่ล่ะโอ้บัดถ่ายไว้ในเครื่องนั้นเนาะบายเนาะ
ครับปูบ่เป็นหยังครับ
เว้าเรื่องเว้าเรื่องตัวโชคตัวลาภกันนี่แหละตัวตัวสิโชคสิหมานเนาะโยมเพิ่นมาตั้งแต่ชลบุรี
ครับ ครับปู
อืมมาแต่ชลบุรีเออทะเบียนรถเพิ่นมาหั่น9080เนาะ
ครับ
ค่ะ
มันก็ตรงกันกับอยู่ในนี้บัดนี้นะ
อืม
อืม
อ่า
ครับ
เอาไปใส่ดุลพินิจพิจารณาเบิ่ง
ครับปู
บัดนี้เว้าเว้าเรื่องว่ามันสิเป็นบนหรือเป็นล่างปู่ปู่ก็บ่รู้จักคือกันซั่นเนาะว่า
ครับ
บัดนี้ก็เลย เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิกลับไปแม่นบ่
ครับ
เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิกลับแล้วว่าซั่นกลับก็เลยกลับไปก็เลยไปนั่งอยู่เปกลับไปนั่งอยู่เปบัดเห็นงูไปนอนนอนเฝ้าอยู่เปอั่นท่า
อ่า
ค่ะ
ครับ
อยู่ไอ้หม่องมานั่งหินอ่อนเนาะบ่แม่นหินอ่อนแต่มันเป็นโต๊ะหินอ่อนน่ะนะโต๊ะ
ครับปู
ค่ะปู่
กลมๆน้อยๆน่ะงูบัดไปนอนอยู่หั่นงูน่ะเป็นเป็นตัวสีส้มแบบนี้บัดนี้
สีส้ม
งูเป็นตัวสีส้ม
ครับ
งูเป็นตัวสีส้มแม่นบ่อ่า แต่ว่าเป็นหัวสีเขียวบัดนี้
ครับปู
แปลกอยู่เด้
โอ้
ข้อ หัวบักใหญ่หัวทอโปมือนี่ข้อทอเส้นนี่แหละเนี่ย
ครับ
ข้อทอเส้นในเชือกเจ็ดสีเฮานี่
โอ้
ค่ะ
แต่ว่าก็โตบักใหญ่แต่ว่าข้อน้อยๆส่ำนี่แหละ
ครับปู
แต่ก็แปลกอยู่คือกัน
โอ้มานอนอยู่ข้างๆเลยบ่ปู
ก็จิ นอนอยู่ข้างเลย
โอ้ครับ
ว่าสิถ่ายคลิปอยู่ปู่ถ่ายบ่เป็น <laughs> ผู้ถ่ายเป็นผู้ก็ได้จับแต่ภาพจำลองไว้
ครับ ครับ
เออถ่ายภาพไว้อยู่เดี๋ยวเราค่อยไปแท็กเอาตัวนั้นเขาเป็นภาพก็ได้เนาะ
ครับปู
คือปู่บอกกับเพิ่นนี่คันเลขมันออกได้มันก็สิออก17กับ 79ปู่ว่าน่ะ
หนึ่งเจ็ด
ค่ะ
โอ้ครับปู
บัดนี้เฮ็ดไปเลยไปเห็นงูนอนอยู่หันก็ยืนยัน
ครับ
อืม
ตัวนั้นล่ะเลยบัดน่ะ
เอาปู
อืม
จากในตารางนี่
อ่า
จากที่จับคู่นี่
อ่า
โค้งสุดท้ายนี่จะฟันเล่นบ่ปู
เออที่ดึกไปเลิศนี่ เอาก็ที่แรกก็ว่ามัน7แม่นบ่
ครับปู
ปู่ก็เลยบ่มัก7บัดนี้บัดนี้ปู่บ่มัก19แต่ว่าเห็นงูไปนอนอยู่ทางข้างปู่ก็เลยมัก79บัดที่น่ะ
ครับ ครับ เจ็ดเก้า
แม่น 79กับ
อืม
กับหนึ่งเจ็ด
17แม่น
ครับปู
อ่า
โอ
ในเจ็ดเก้ากับ้หนึ่งเจ็ดกับ เป็นจังซั่นมันในความฝันนะ
ครับ
ค่ะ
โอ้บ่แม่นฝันบ่แม่นความฝัน
ปู
อันนี้อีหลีเนี่ย
ค่ะ ความจริงเนาะค่ะ
ความจริงเลยได้ถ่ายรูปไว้พร้อมนะ
โอ้
ค่ะ
ครับ
บาดนี้ออกจากหันมาก็มาฝันเห็นพญานาคกันบ่
ครับปู
ค่ะ
พญานาคก็เอาแต่ตามจิตตามความนิมิตเฮาเนาะ
ครับ
เอาแต่คนเชื่ออ่าปู่ก็สิเว้าพงๆเพียงๆไปมาบ่บ่บ่ซีเรียสแล้วก็บ่ได้ว่า เจ้าของเอานิมิตมาฝันบอกออกตนญาติโยม FC มินดอก
ครับปู
ก็คือความนิมิตเห็น
ครับ
เอาความเชื่อส่วนบุคคลแม่นบ่
ครับปู
ค่ะ
ปู่ฝันมันอยู่หลืบหินอยู่ใต้ถ้ำแม่นบ่อยู่ในถ้ำลำไยนี่เป็นหลืบหินยาวไปเบิด
ครับ
เห็นพญานาคโผล่ขึ้นจากหลืบหินน่ะเป็นถ้ำมัน
ครับ
ยกขึ้นประมาณห้วย เป็นสิบเป็นเศร้า
โอ
ค่ะ
ยกขึ้น้โตสีเขียว
ครับ
พ่นน้ำลงมาข้างล่างพ่นซากลงมา
ครับปู
มีอีกตัวหนึ่งหั่นตั้งแต่หน้าเอิกยกข้อขึ้นแดงจึงครึ่งหมองเจ็ดทั้งใต้ท้อง
ครับ
แดงจึงครึ่งอ้าปากพ่นน้ำพ่นน้ำลงมาข้างล่างนะ
ครับ
ป๊าด
อืม
ค่ะ
อืม
พ่นน้ำลงมาใส่ปูก็เลยมีความรู้สึกอยู่ตอนนี้ว่าจังได้ก็สะเทือนบนสะเทือนล่างอีกในความรู้สึกของปูตอนนี้เด้
ค่ะ
ครับปู
คืองวดก่อนปูว่าปูเคยว่า ปูเห็นน้ำปูก็เลย ปวดท้องปูก็เลยไปนั่งอยู่ในน้ำ
ครับ
เออไปนั่งอยู่ในน้ำก็เลยขึ้นมา
ครับ
มันก็แม่นอีหลีทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่าง
อ่า
ค่ะ
บัดนี้ปูลงไปพุ่นเห็นพญานาคยกข้อขึ้นเด้
ครับปู ครับ
ยกข้อพ่นน้ำพ่นน้ำลงข้างล่าง ปูออกจากหมองที่พ่นน้ำมาเห็นพ่นน้ำจ้าแล้วปูก็เลยย่างขึ้นมาเทิงอีกบัดที่นี่
ครับ
ค่ะ
นี่คือความรู้สึกความรู้สึกมัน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 สิไปอยู่ในนี่นะ
อื ม ครับปู
ค่ะ
อืม
อืม
น่ะคิดว่าคิดว่ามั่นใจอยู่ดอกเลขอยู่ในนี่ก็คือ
ครับ ฟันเลยนะปูเนาะ
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้ากับหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ครับ ในตารางเลยนะปูเนาะแต่
อ่า แม่เอาอยู่ในตารางเลย
แต่ว่าในชุดนี้กายทิมเนาะปู
อ่า อย่าอย่าทีมอย่าทีม
ครับ
คือคือยืนยันยืนยันอยู่ในตารางคือเก่า
ครับปู
อยู่ในตารางคัน FC มินผมบอกเขาเด้อศูนย์แปดศูนย์เก้าหกแปดหกเก้าตะกี้เป็นเจ็ดเจ็ดเก้ากับหนึ่งเก้าแม่นบ่
ครับปู
อยู่ในตารางเมื่อจุตัว
ค่ะ
ครับ
อันนี้ลงไปตั้งแต่ไม่สิบหกกับสิบเจ็ด
ครับ
งวดที่ผ่านมาแต่ว่ามันลงก่อนหมู่หรือลงที่หลังหมู่กับบ่รู้จัก
ครับปู
ก็ยืนยันอยู่ในนี่อยู่
ค่ะ
ฟันให้เล่นมาปูโค้งสุดท้ายเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดเก้า
แมนเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดเก้า
ครับปู
อ่าจักสิเป็นบนเป็นล่าง แต่ว่าปู่หันมันใจบน
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นยกหัวเด้
อืม อ่า
พญานาคยกหัวเด้
ครับปู
ตัวตัวตัวใหญ่กว่าหมู่หันตัวใหญ่กว่าหมู่เอิกแดงหันยกขึ้นสูงกว่าหมู่ซุมนั้นสิประมาณอยู่เครื่องๆเล่านี่แหละ
ครับ ครับปูเ
ค่ะ
อ่า
อาละพุ่นเพิ่นพ่นน้ำลงมาลางนี่ปูบัดนี้
พพังงาดพังงาดขึ้นเลยพ่นน้ำลงมาข้างล่างเพีย
ครับ
แต่มันสิเป็นข้างล่างมันสิเป็นข้างบนสิแต่ว่า
ครับปู
ค่ะ
พ่นน้ำแต่ว่าเรายกหัวสูงกว่าหมู่ตัวนั้นนะ
ครับ
อันนี้เชื่อเชื่อนี่ภาพนิมิตแต่ว่าก็อย่าเชื่อมันหลาย
อืม ครับ
อ่ามันเป็นบางบางครั้งเป็นสิ่งภาพที่ลวงตา
ค่ะ
ครับปู
บางครั้งเป็นสิ่งที่ไม่แน่แน่ไม่แน่นอนอย่าไป
ครับ
ค่ะ
ยึดมั่นถือมั่นมัน
ครับ
เนี่ยเฮาไปยึดมั่นถือมั่นมันบ่ได้ บางเทื่อยึดมั่นอะไรก็เป็นทุกข์
ครับ อืม
คันฝันห่างฝันมีคือบ่ไปฝันเอาจังซี่นะ
ครับปู
อ่าคันฝันห่างมีคือบ่ซื้อเอาบอกคนได้หยังว่าซั่นก็เอาแต่ใส่ดุลพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อ
ค่ะ
ครับปู
ค่ะปู่
FC มินพวกไม่ออกเฮาก็เอาไปเป็นแค่แนวทาง
ครับเอาปูจะเขียนเน้นให้ว่าโค้งสุดท้ายครับปู
นะ เขียนเขียนสิเขียนให้เดี๋ยวนี้ล่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดคือบ่เติมไว้นำเนี่ยวะ เอาหางเดียวเลยบ่เอาหางเดียวเลยแม่นบ่
ครับ ฟันเจ็ดเก้าเลยบ่ปู
ตัวนี้เด้
เอามักปูมักบ่ครับ
คือเจียวเดียวเดียวด้วย
ครับ เน้นทั้งสองหางเลยบ่ปูสองคู
ฮะ เอาเอาเอาเท่านี้ไปเพราะว่ามันเจ็ด
แค่แค่สองหาง แค่สองหาง
ครับ
อ่ามันมันมันตัวเดียวกันนะว่าไงอืม
ครับ
แค่สองหาง
เจ็ดเก้ากับหนึ่งเจ็ดนาะปูเนาะ
อืม เออ นี่นะบ่ออกตัวนี้ออกตัวไม่ต้นละบ่ออกไม่ออก
ครับ โอ้สามตัวนี้หกเจ็ดเก้าหางเดียวเนาะปูเนาะ
หางเดียวด้วย
กะอันนี้เป็นชุดชุดเต็มปูนมาครับเนี่ยชุดสามตัวชุดเต็ม
แมนแมน แมน
ครับ
อืมอย่าทีมซุ่มมัน
อืม ครับ
อืม
นี่ครับ
มีโลโก้บ่มีโลโก้บ่
ชุดเต็มนะครับเนาะ
มีโลโก้เนาะ
ครับปู
ค่ะ
ชุดเต็มก็มีศูนย์ห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ดศูนย์หกแปดเก้าหกแปดศูนย์ศูนย์แปดเก้าศูนย์แปดครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ชุดในตารางปูเด้อครับผมนี่ครับ ปูครับโค้งสุดท้ายจะเน้นให้เน้นๆครับ แต่ว่าก็จะถิ่มปูวาในชุดนี้ครับผมครับ ครับโค้งสุดท้ายคือฟันให้หางเดียวเนาะปูเนาะ
เอาหางเดียวเลย
สามตัวหางเดียว
หกเจ็ดเก้าเลย
ครับ แต่ว่าชุดเต็มปูนี่ก็จะถิ่มมันบ่ปูชุดเนี่ย
เอออย่าถิ่มตัวนี้อย่าถิ่มอย่าถิ่ม
ครับ นี่แคปเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับ
อ่า
ชุดเต็มชุดเต็มครับปูครับ
อ่า คันเตรียมอยู่นี่กันนี่ก็แมน
ครับปู
นี่เด้อภายในหนึ่งสองสามห้าชุด
ครับ
บนล่าง
กะคัดออกมาจากนิมโนปู
แมนอยู่ในตารางนี่หมด
ครับ นี่ครับ ปูกับยำไม่คงสุดท้ายตัดให้
อ่า
เหลือแค่หางเดียว
อ่า
ครับ แล้วก็ปูฟันที่เจ็ดเก่าหนึ่งเจ็ดหาเจ็ดตรงๆเลยบ่ปู
ว่ามันตรงๆพุ่นล่ะ
ว่ามันตรงๆเลยนะปูเนาะ
แต่ว่าตัวนี้ก็คันตามหลักมันนี่ก็มักเก้าเจ็ดจังซี่ละแต่ว่ามันก็มันมาตั้งทีแล้วก็เอาไปใส่ดุลพินิจเบิ่งเอา
ครับปู ครับปู
ค่ะ
โอ
อ่าใส่พิจารณาเบิ่งเอา
้ ครับแต่ว่าฟันไหนคือเจ็ดเก้ากับหนึ่งเจ็ดนี่บ่ปู
แม่น
โอ
มีเท่านั้น
้ ครับและ
เป็นหยังติเจ็ดเก้าอยู่นี่คือเลขหลักของมันอยู่นี่เด้
ครับปู
เจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดมันบ่
ครับ
คันสมมุติว่าคันคันในชุดในชุดต้องจะล่างสี่เหลี่ยมเด้อ FC แอดมินเพราะว่าบอกเฮาเอาสิเว้า
ครับ
ค่ะ
สู่ฟัง เอาไว้มันเต็มเต็มๆในช่องตารางสี่เหลี่ยมมันบ่
ครับ ครับปู
ปูวงกลมวงกลมตัวไหนออกตัวนั้นศูนย์
ค่ะปู่
ครับ
ศูนย์แปดมันจะเทือนแล้ว รัฐบาลผลิตบ่ทันหมด
ครับ
ค่ะ
รัฐบาลก็ได้น้ำเฮานี่ละ
ครับ
อ่าเพราะว่ารัฐบาลศูนย์แปดดังครับ
ครับปู
ศูนย์แปดได้ขายดี บาทนี่ขั้นศูนย์แปดขั้นมันดังศูนย์เจ็ดระวังไว้
ครับเจ็ด
ตัวเดิม
ครับปู
ค่ะ
เด้อระวังศูนย์เจ็ดตัวเก่าอ่า
ครับ
หนึ่งเจ็ดไก่ระวัง ถ้าศูนย์ไม่มาติดหนึ่งเจ็ดทันที
ครับปู
นะ
ค่ะปู่
เอ้ยนี่นี่คือชุดชุดชุดที่ว่าชุดเต็มให้ว่า
แต่เอาปู เจ็ดเก้านี่เนาะปูเนาะ
แมนอ่าเจ็ดเก้า
เอาปูสามหนึ่งนี่บ่แห้งบ่ปูสามหนึ่งนี่
สามหนึ่งนี่ก็บ่ปานใดดอก
บ่ปันใดบ่ปู
บ่ปานใดดอก
ครับ
สามหนึ่งแต่ว่าสามหนึ่งบ่บ่มันปานใดสามหนึ่ง
อืม ครับ
ค่ะ
อ่าเอาแต่มันสิออก
ครับผม
เอานี่ในตารางเฮาล่ะผู้ใดเอาไป หมุนไก่ได้เก้าหูอยู่นี่เนี่ย
ค่ะ
อ่าหมุนให้ได้เก้าอย่าง
อ่า ครับ เห็นนะครับ เอาครับโค้งสุดท้าย
อ่า
ปูกะฟันให้กันเน้นให้เลยเด้อครับท่านผู้ชมครับ
เออนั่นล่ะ ไม่ใช่
เดียวหกเจ็ดเก้าครับสองตัวเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ด
อืม อืม
หาเจ็ดตัวรองนะครับผมในชุดเต็มปูวาไก่ยทิม
อืม อย่าอย่าอย่าทิมอย่าทิมชุดเต็ม
ครับผม และทิม
เอาตัวนี้ไว้นี่นี่คือชุดเต็มเด้อนี่ข้างล่างคือ
ครับ
ค่ะ
ชุดเต็มนี่นี่เอาจับไว้ที่เลยนี่
อ่า ชุดเต็ม เดียวหกเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดครับ ชุดเต็มปูวาไก่ยทิมเด้อครับ แล้วก็ชุดในตารางครับพี่น้อง
อืมใต้คลิปนี้ช่องแม่หมูเด้อขอให้พากันสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
ให้มีอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ
ปรารถนาสิ่งใดให้สมความปรารถนา ปรารถนาอยากถือเรียกถือเบอร์ก็ให้ถืองวดนี้ล่ะอ่าถูกจับถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่เด้ออุดหนุนรัฐบาลเฮา
ค่ะ ค่ะ
อ่าตัวใดรัฐบาลเพิ่นผลิตบ่ทันเฮาก็ไปไปเอาผลิตตัวที่อั่นเพิ่นยังยังอยู่นะ
ค่ะ
อ่าตัวใดมันยังอยู่เฮาไปจับโลดเด้ออ่าท้ายนี้ก็รับพรดิษนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
ค่ะ สาธุค่ะปู
อ่าเจริญตอน
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางของพระอาจารย์สายเขมรเนาะค่ะก็มีสาวสกลก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะโชคดีถูกหวยด้วยเงินไปน้ำกันเนาะค่ะในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศ2565เนาะค่ะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ